ออสเตรเลียจิงโจ้จะกลับมาเปิดท่องเที่ยวตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้น มีวีซ่าแล้วเดินทางเข้าได้เลย อันนี้เป็นโพสต์จากทางการของออสเตรเลียจิงโจ้เองเลยนะครับ ก็คือเพิ่งจะโพสต์ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้เอง แล้วก็จะเปิดให้เข้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ดูประโยคนี้ที่ทำให้เรามั่นใจว่าเปิดท่องเที่ยวแน่นอน Australia will reopen to all vaccinated visa holders คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วและมีวีซ่าแล้วทุกคน ก็ใช้คำว่า all นี่ all fully vaccinated visa holders ฉะนั้นทุกประเทศนะ แล้วก็ welcoming the return of tourists tourists and other visitor ก็คือคนที่จะขอเยี่ยมเยียนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แต่ทีนี้ก่อนจะเริ่มเนื้อหาเนี่ย ออฟก็ได้ดูเว็บไซต์ของ วี เอฟ เอส ของออสเตรเลียแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ อาจจะเพิ่งจะประกาศก็เลยยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เพราะว่าล่าสุดก็คือ ยี่สิบแปด มกราคม คือการขอวีซ่าออสเตรเลียเนี่ย ตอนนี้จะได้แค่ ณ วันที่พูดนะ จะได้แค่ขอทางออนไลน์ แล้วทาง วี เอฟ เอส เนี่ยก็คือมีหน้าที่เก็บลายนิ้วมือเท่านั้นเอง เมื่อก่อนเราเคยขอทางกรอกใส่กระดาษ แล้วก็ไปที่ศูนย์ วี เอฟ เอส นี่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันคงมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมั้ง ก็เลยไม่แน่ใจว่าการเปิดครั้งนี้ เราจะได้กลับมาขอทางออฟไลน์กันไหม หรือว่าจะต้องออนไลน์อย่างเดียว ถ้าขอออนไลน์อย่างเดียวก็คือส่งเอกสารอัปโหลดทางออนไลน์กันไป แล้วก็ทางส่วนกลางของออสเตรเลียจะเป็นคนตัดสิน แต่ที่แน่ๆคือถ้าใครตอนนี้มีวีซ่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าระยะเวลาหลายปีที่เคยได้มา หรือว่า Resident หรืออะไรก็ตาม ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็ แล้วก็ฉีดวัคซีนครบแล้วก็สามารถเดินทางเข้าได้ตามประกาศตรงนี้จากทางการของออสเตรเลียเองนะครับ อ่า ก็ตามหัวข้อนะครับ การเปิดอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยว เออ ตรงนี้เขาก็บอกนี่เนาะ Reopening to tourists and others international travelers ก็คือก่อนหน้านี้เขาให้แค่ท่องเที่ยวนะ เขาให้แค่ญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์ละมั้ง ที่ฉีดวัคซีนครบ แต่ตอนนี้น่าจะให้หมดทุกประเทศ ก็คือเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของเรา มาดูในนี้ว่ายังไงฉีดวัคซีนครบแล้วเข้าได้เลย หรือต้องทำอะไรอีกไหม ก็คือออสเตรเลียเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว ที่มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า เออ ก็เขาให้คำมั่นสัญญากับประชาชนแล้วนี่ว่าถ้าฉีดวัคซีนกันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเปิดใช่ไหม เราเขาก็เริ่มต้นจากการเปิดให้กับบางกลุ่ม อย่างเช่นครอบครัวนักเรียนสามารถเข้าได้คนทำงานก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ถึงแม้จะมีโอมิครอนเข้ามา เขาก็มีการระงับไปแค่ประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วเขาก็กลับมาเปิดต่อตอนกลางเดือนธันวา แล้วหลังจากนั้นก็คือก็ไม่ได้มีทีท่าจะจิตตกอีกเลยแม้กระทั่งสถิติโควิดในออสเตรเลียจะพุ่งเอาพุ่งเอาก็ตามจากเมื่อก่อนเราก็เคยพูดถึงออสเตรเลียนะว่าเป็นประเทศที่อยู่ในค่ายจิตตกโควิดเพราะว่าพยายามกดเชื้อให้มัน perfect มาตลอดเรียกได้ว่า perfect กว่าไทยซะอีกนะแล้วก็พอโอมิครอนมาปุ๊บเนี่ยก็คือต่อให้มันพุ่งยังไงก็ตามเนี่ยนะแต่เขาก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเขาก็เลิกจิตตกแล้วก็จะกลับมาเปิดก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก แต่ทีนี้แค่ว่าวิธีการยังไม่ชัดเจนว่าอ๋อก็คือแค่ขอวีซ่าตามปกติแล้วก็เข้าได้เลยหรือเปล่าหรือต้องทำอะไรเพิ่ม ก็คือเป็นประกาศมาจากตัวนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียจิงโจ้เองเลยนะครับก็คือออสเตรเลียจะกลับมาเปิดอีกครั้งสำหรับ คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วแล้วก็มีวีซ่าฉะนั้นก็น่าจะเริ่มขอวีซ่าได้ แต่ว่าอย่างที่บอกอะทางหน้าเว็บของ วี เอฟ เอส ของออสเตรเลียที่อยู่ในประเทศไทยยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยแล้วก็ยังไม่มีเมนูด้วยว่าจะขอวีซ่าผ่านทางศูนย์ยื่นวีซ่าแห่งนี้ได้อย่างไรฉะนั้นก็เลยคิดว่าคงต้องเป็นทางออนไลน์เหมือนช่วงที่ผ่านมาที่หลายๆคนก็โดนดองใบสมัครเอาไว้ ยินดีต้อนรับการกลับมาของนักท่องเที่ยว นักธุรกิจและก็ผู้เยี่ยมเยียนอื่นๆก็คือทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพื่อความแน่ใจที่จะป้องกันสุขภาพของชาวออสเตรเลียนในขณะเดียวกันก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจแหมอยากได้ยินคำนี้เหลือเกินจากของเราซึ่งเราก็จะพูดแบบนี้แต่เราก็เปิดแบบจิตตกแล้วเขาจะเป็นแบบเดียวกับเราไหม ก็ถ้าทำได้จริงนะครับอันนี้จะเป็น Impact ใหญ่กับประเทศที่ยังจิตตกที่ยังไม่ยอมเปิดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรืออื่นๆประเทศในเอเชียทั้งหลายที่ไม่ยอมแม้แต่จะแง้มนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในค่ายเดียวกันคือค่ายที่เคยจิตตกโควิดมาก่อน ก็คิดว่าเขาน่าจะเปิดได้จริงเพราะในนี้ก็บอกอยู่ว่าตอนนี้อัตราการครองเตียงของโรงพยาบาลเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าโอมิครอนที่มันไม่ร้ายแรงนั่นเองฉะนั้นคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าเราก็พร้อมแล้วที่จะกลับมาเปิดต้อนรับกลับมาเปิดพรมแดนนานาชาติของเราอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือบอกว่าเปิดให้คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วแต่คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังคงจะต้องขอการยกเว้นในการจะเข้าออสเตรเลียการยกเว้นนี่ก็คือแค่บางกรณีซึ่งมันน้อยมากๆฉะนั้นอย่าหวัง ต้องเป็นคนฉีดวัคซีนครบแล้วเท่านั้นคนยังไม่ฉีดวัคซีนก็แค่บางเคสซึ่งยากมากๆแล้วก็จะต้องกักตัวตามกฎระเบียบของออสเตรเลียอีกด้วยถ้าคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เหมือนมันเป็นการประกาศล่วงหน้านะเพราะอย่างที่บอกคือเว็บของศูนย์รับยื่นวีซ่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แล้วก็เขาบอกว่าเหมือนเป็นการบอกล่วงหน้ากับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราว่าให้พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นวางแผนเริ่มต้นการจ้างงานแล้วก็เริ่มต้นจะดำเนินการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนโควิด การท่องเที่ยวสร้างรายได้ได้ถึง หกสิบ พันล้าน คือ หกหมื่น ล้าน ออสเตรเลียนดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท โห ยังสู้ของเราไม่ได้เลยนะ ของเรา สอง ล้านล้านกว่านะ แล้วก็มีการจ้างงานประมาณ หกแสนหกหมื่น ตำแหน่ง ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี้ คือยังไงมันก็ต้องเปิด เขาแสดงออกมาเลยว่าเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไป แล้วก็ตั้งแต่เขาเริ่มเปิดแค่บางส่วนที่บอกนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนให้เฉพาะครอบครัว นักเรียน คนทำงานใช่ไหม ก็มีตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน คือเหมือนเป็นการทดลองเปิด ก็มีคนเข้าประเทศถึง ห้าแสนแปดหมื่น คน เพื่อที่จะมาพบเจอคนรัก หรือทำงานหรือเรียน อ่า แต่ยังไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยว โดยที่ในนี้ไม่ได้บอกว่ามีข้อจำกัดใดๆหรือเปล่า เขาบอกว่า all vaccinate visa holders ก็คือน่าจะทุกคนในโลกนี้ที่มีวีซ่าเข้าออสเตรเลีย สุดท้ายก็คือยังไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าขอวีซ่าปุ๊บก็คือได้เลย หรือจะต้องลงทะเบียนหรืออะไรอีกหรือเปล่า แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ฉะนั้นก็คิดว่านะเดาเอาว่าน่าจะเริ่มขอวีซ่าก่อนได้เลย แต่ว่าตอนนี้ยังได้แต่ทางออนไลน์นะครับ ขอทางออนไลน์ ครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ